สวัสดีค่ะสาวๆ ลุคในการแต่งหน้าที่จะนำเสนอในวันนี้ก็จะเป็นแบบสวยหวานสดใส เป็นลุคที่แต่งไปไหนใครก็รักใคร่เอ็นดู เรียกว่า first impression ผ่านแน่นอน วันนี้นะก็มีอะไรบางอย่างมาลอง มีสาวท่านหนึ่งเขาก็มี product ออกใหม่ เขาเนี่ยก็เคยเรียนแต่งหน้ากับลูกศิษย์ของโซเฟียอีกทีหนึ่ง ทีนี้โซเฟียก็เห็นเขานะคะ ใช้แป้งตัวเนี้ยอยู่เรื่อยๆแล้วก็สวยใส ก็เลยบอกเขาว่าเอามาลองหน่อยซิดีอย่างที่ร่ำลือหรือเปล่านะคะ แบรนด์นี้ก็คือนี่เจ้านาง เจ้าของก็คือคุณจางเขาก็ส่งมาให้โซเฟียเนี่ยสองเบอร์ เบอร์ศูนย์หนึ่งกับศูนย์สองต้องบอกว่าเวลาเราเลือกแป้งนะคะ ต้องเลือกให้ถูกเบอร์ ขาวกว่าหน้าเราเนี่ยมันก็จะเกิดอาการหน้าลอย เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะจ๊ะ เห็นไหมคะ คือหน้านี่ลอยหลุดออกมาจากคอเลย แต่ถ้าเทียบกับอีกสีหนึ่งก็จะพอดีกับหน้าของโซเฟีย ฉะนั้นโซเฟียก็จะใช้แป้งเบอร์ศูนย์สอง ตอนที่ยังไม่ได้แต่งอะไรเลย โซเฟียก็จะมีรอยกระสิวฝ้าเนี่ยกระจายไป แป้ง two way ที่มีคุณภาพจะต้องสามารถกลบผิวเราที่มีรอยกระฝ้าจางๆได้ และแป้งเจ้านางก็เป็นทางเลือกหนึ่งค่ะที่น่าสนใจมากๆเลย เหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่าย ใช่ค่ะดิฉันนี่ผิวแพ้ง่ายเลย ระคายเคืองได้ง่ายมากเลย เมื่อวานดิฉันไปขี่จักรยานที่สกายเลนมา ทาแป้งเขาไปเนี่ยแหละค่ะ เพื่อทดสอบว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วแบบไปขี่เสร็จกลับมาทั้งลมทั้งฝุ่นเนาะมันก็หน้าก็ยังเหมือนเดิม อารมณ์มันเหมือนรองพื้นเหมือนกันนะคะ ซับหน่อย ปากก็หลุด คิ้วก็จะหลุด แต่แป้งยังไม่หลุดนะจ๊ะ นี่คือยังไม่ได้เติมแป้งด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าสเต็ปต่างๆที่ลงไปบนหน้าเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะ ไปดูกันเลยจ้ะขั้นตอนแรกก่อนแต่งหน้าสิ่งที่เราควรทำก็คือการมี toning หรือโทนเนอร์ ถ้าใครแพ้ง่ายก็เลือกแบบไม่มีแอลกอฮอล์ เช็ดย้อนรูขุมขนนะจ๊ะ ทาครีมบำรุง พอดีว่ามีสิว ก็เลยต้องมีคอนซีลเลอร์ช่วยหน่อยนะ แป้งอัดแข็งผสมรองพื้น สีที่โซใช้นะคะเป็นเบอร์ศูนย์สองของเขา ดูการปกปิดนะคะ พวกรอยสิวจางๆเนี่ยมันก็จะเบลอๆหายไป ทับคิ้วทับตาทับปากนะคะ ลงมาที่นี่ด้วย นี่นี่กรอบหน้า เขียนคิ้วค่ะ โซจะใช้เป็นแบบดินสอเขียนคิ้วเส้นเล็กๆนะ สร้างโครง แล้วก็เขียนคิ้วแบบฝุ่น ใช้สีเข้มที่ส่วนหาง ใช้สีอ่อนที่ส่วนหัว แล้วก็ขอทำตาสองชั้นชัดๆหน่อยนะจ๊ะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเองกับการที่เราจะแต่งหน้าแบบ day look เบาๆแบบนี้ก็ได้แล้วนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้รองพื้นสำหรับสาวๆที่ไม่ได้มีปัญหาผิวหน้าเยอะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยโซเฟียก็ไม่ใช่คนผิวเรียบนะ ก็คือจะมีกระกระจาย มีร่องรอยสิว แต่ว่าแป้งอัดแข็งอย่างแป้ง two way ที่มีคุณภาพก็สามารถที่จะอำพรางรอยสิวและรอยประสบการณ์ต่างๆได้นะจ๊ะ อย่างไรก็ตามนะฝากติดตามผลงานของโซเฟียด้วยทาง YouTube Angel Society สองศูนย์หนึ่งสาม และทางแฟนเพจเดี๋ยวนี้ฉันเปลี่ยนชื่อแล้วนะจ๊ะ ให้มันสั้นลงเป็น Sophia Make Up Artist มีคำถามหรือคำแนะนำก็สามารถส่งเข้ามาได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อน แล้วสวยกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย